องสาม action ค่อยๆเดินมาเดินมาอ่าชนไหล่แล้ว เงย
โอ้เป็นหยังบ่ครับ
ลุกขึ้นมาแล้วมองหน้าครับ มองหน้าอ่ามองหน้ากันครับ
ครับ บ่เป็นหยังครับผมขอตัวก่อนเด้อครับผม
อ่า
ครับผม
ผู้หญิงมองตามมองตาม มองตาม มองตามครับ โอเคครับ หนึ่งสองสาม action ครับนั่งเหงาเหงาครับ นั่งเหงา นั่งคิดเหมือนคนคิดนะครับ โอเคครับ หนึ่งสองสาม action พูดตามสบาย
อยู่บ้านก็บุ ผมไปกินตำบักหอกตำบักหุ่งกูสิเสีย
อีนา
เออ
มึงเฮ็ดหยังอยู่มาทำแม่พวกฉันสิพาไปกินตำซั่วตำมั่วตำไทย
ไปกินทางไหนล่ะ
แซ่บแซ่บ